สวัสดีครับผม มาอีกแล้วครับมื้อนี้ เอาปลาครับผมมามาเบิ่งปลาเนาะ ปลาเนาะพี่น้องเนาะ พูดนะครับเห็นบ่ มีแต่บักใหญ่ๆเลยพุ่น พูดนะ มีแต่บักใหญ่เลยครับ เห็นบ่ เดี๋ยวก็ขึ้นมาครับเดี๋ยวก็ขึ้นมา พูดนะพูดนะ พูดนะครับ แหบกันอยู่พุ่น โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอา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 จะเข้ากันครับ แล้วครับ พี่น้อง พี่ครับ เบิ้งเบิ้งอยู่ในแหได้นี่ อยู่ในแหได้ครับนี่ อยู่ในแหครับ โอ้ ครับ เอาอีกแล้วครับมือเนี่ยโอ้เป็นสิบยี่สิบแล้วครับอยู่นี่ พันแล้วครับพันครับคุณ โอ้ ไปแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะห้าวให้เบิ้งเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะห้าวให้เบิ้ง พูดอ่ะ เห็นครับ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ตะบักใหญ่ๆเลยครับ นี่แหนี่ตะบักใหญ่ๆเลย ตะบักบิ๊กๆเลยครับบิ๊กใส่เลยครับ เพียออกกับพ้องกัน ออกพ้องกันครับ โอ้พูดอะครับ นี่แต่แนวเดียว นะครับ เพียเป็นก้อนเลยครับเนี่ย เป็นก้อนเลยครับ เป็นก้อนเลย เป็นก้อนเลย เป็นก้อนเลยครับ ก้อนเลย ล้อเบิ้งครับล้อเบิ้ง ครับ <laughs> บาทเดียว บาทเดียวครับบาทเดียว ถือประมาณยี่สิบตัวได้อยู่ครับเมื่อกี้นี่ โอ้ถือหลายครับ นี่ครับ เต็มแฮ เอาเดี๋ยวเอาปลาก่อนครับบัดนี้ เอาปลากับข้าวกันครับ ตัวนี้ไข่ ตัวตัวไข่ อืมไข่ ตัวนี้ไข่แล้วครับ มาผู้เดียวครับมัน อืม นี่ไข่ครับ เดี๋ยวสิเอาไปเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ <laughs> นี่ตะป่าเลย ไปต่อยเลยนี่ตะบักยังไงครับ นี่ไข่ นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโตครับบาทเดียว บาทเดียวเจ็ดโตครับพี่น้อง แมนเมื่อครับทั้งไต่ไปแมนเมื่อเลย แมนเมื่อครับ นี่ก็ทั้งเทิงนี่ก็มีครับทั้งเทิงนี่น้ำน้อยๆครับ น้ำน้อยๆ น้ำน้อยๆครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม อันนี้เจ็ดโตครับผมมือนี่เจ็ดโต แต่ว่าตัวนี้นี่ไข่ ตัวนี้ไข่ครับผมไข่เต็มท้องนี่นี่ ตัวนี้ไข่เต็มท้องครับ คือว่าวานไม่พี่ให้น้องได้เบิ้งว่า ปลาในเกาหลีนี่อันนี้มาเป็นหมูครับผมถือประมาณยี่สิบโตแต่แต่ว่าอยู่แหแค่เจ็ดโตครับผม อันนี้เขาก็จิปล่อยครับผมทำการปล่อยลง คืนคือเก่าครับผม ปล่อยลงคือเก่าเนาะ เห็นมันไปไข่ไปแพร่พันธุ์ตัวครับผม นี่ครับ มันเป็นแพร่พันธุ์ตัวเนาะ ไป นี่ครับตัวประมาณสามโลสองสามโลได้เยอะครับ นี่ก็ให้มันไปแพร่พันธุ์ตัว นี่ครับ ไปสามตัว สี่ตัว ตัวนี้ประมาณสองโลครับ ห้าตัว หกตัว วันมาพ่อยพี่น้องได้เบิ่งครับ เจ็ดตัวครับผมไป เอาครับผมฝากไว้สำนี้ก่อนครับผมคลิปเนี่ย ขอบคุณครับผม